สวัสดีครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้เราจะไปติดตามสถานการณ์ที่ตึงเครียดระหว่างกองทัพอินเดียและกองทัพปากีสถานกันบ้างนะครับซึ่งล่าสุดนั้นก็มีข่าวว่าทั้งสองฝ่ายได้เคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์หนักไปยังชายแดนบริเวณพื้นที่ของแคชเมียร์หลังจากที่มีข่าวลือว่าปากีสถานได้โจมตีคลังเก็บอาวุธของอินเดียใกล้กับบริเวณพื้นที่ดังกล่าวแต่ว่าข่าวนี้ก็ยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการอย่างไรก็ตามเราก็พบว่าปากีสถานได้ยิงโดรนสอดแนมของอินเดียตกหลังจากที่มีการปะทะกันด้วยปืนเล็กของทหารทั้งสองฝ่ายส่วนรายละเอียดที่น่าสนใจจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมในรายงานพิเศษของ Thai Military กันเลยครับ คุณผู้ชมครับสำหรับข่าวลือล่าสุดเกี่ยวกับอินเดียปากีสถานนะครับก็มีข่าวว่าปากีสถานได้โจมตีคลังเก็บอาวุธของอินเดียในบริเวณพื้นที่ใกล้กับแคชเมียร์นะครับแต่หลังจากที่แอดมินพยายามตรวจสอบก็พบว่าข่าวดังกล่าวนั้นไม่ใช่ข่าวจริงเพราะว่าวิดีโอนี้ได้โพสต์ขึ้นตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง หรือเมื่อ สาม ปีที่แล้วนู่นละครับความจริงก็คือเกิดการระเบิดหลายครั้งที่ฐานทัพทางการทหารทางตอนเหนือของปากีสถานรายงานเบื้องต้นชี้ว่าพื้นที่จัดเก็บกระสุนเกิดการระเบิดขึ้นและเกิดเพลิงไหม้ขนาดใหญ่ในพื้นที่คลังเก็บอาวุธดังกล่าวส่วนสาเหตุนั้นยังไม่ได้รับการยืนยันครับดังนั้นการรับชมข่าวสารในทุกวันนี้คุณผู้ชมต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมค่อนข้างมากซึ่งการทำสงครามข่าวสารในยุคปัจจุบันนับว่าเป็นเรื่องปกติผู้รับชมทางบ้านอย่างเราก็ต้องไม่อ่อนไหวกับข่าวต่างๆที่เข้ามาอย่างรวดเร็วนะครับอย่างไรก็ตามความเคลื่อนไหวล่าสุดเราพบว่าทั้งปากีสถานและอินเดียได้มีการเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์หนักเข้าไปยังพื้นที่บริเวณแคชเมียร์มากขึ้น ส่วนสถานการณ์ล่าสุดปากีสถานได้ยิงโดรนสอดแนมของอินเดียตกใกล้กับชายแดนปากีสถานอ้างว่าโดรนลำดังกล่าวบินข้ามเส้นเขตควบคุมในพื้นที่ของแคชเมียร์ทำให้ทหารปากีสถานตัดสินใจยิงโดรนของอินเดียซึ่งเหตุการณ์ในลักษณะนี้ก็เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งเนื่องจากว่าทั้งสองฝ่ายมีการใช้โดรนขนาดเล็กสอดแนมซึ่งกันและกันแต่ว่าสถานการณ์ปัจจุบันค่อนข้างน่าเป็นห่วงเนื่องจากว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากกองกำลังทั้งสองฝ่ายเกิดการปะทะกันด้วยปืนเล็กตามแนวชายแดนหลายครั้งหลังจากเหตุการณ์กราดยิงนักท่องเที่ยวของอินเดียจำนวน ยี่สิบหก รายเมื่อสัปดาห์ก่อนครับ ต่อมาสำนักข่าวต่างประเทศได้อ้างข้อมูลจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงข้อมูลข่าวสารของปากีสถานกล่าวว่าปากีสถานมีข้อมูลข่าวกรองที่น่าเชื่อถือว่าอินเดียตั้งใจที่จะเปิดฉากโจมตีทางทหารต่อประเทศของเขาภายใน ยี่สิ สี่ถึงสามสิบหก ชั่วโมงข้างหน้านี้ความคิดเห็นของอันตลอทาลาเกิดขึ้นหลังจากที่อินเดียกล่าวหาว่าปากีสถานให้การสนับสนุนกลุ่มก่อการร้ายที่อยู่เบื้องหลังการโจมตีในแคชเมียร์ซึ่งทำให้มีนักท่องเที่ยวเสียชีวิตจำนวน ยี่สิบหก รายเมื่อสัปดาห์ที่แล้วทาลากล่าวว่าอินเดียตั้งใจจะใช้การโจมตีครั้งนี้เป็นข้ออ้างเท็จสำหรับการโจมตีปากีสถานและการปฏิบัติการทางการทหารใดๆของอินเดียจะได้รับการตอบโต้อย่างเด็ดขาดทั้งนี้มีการคาดเดากันว่าอินเดียจะตอบโต้การโจมตีทางการทหารต่อปากีสถานหรือไม่โดยเฉพาะการโจมตีทางอากาศเหมือนอย่างที่เคยทำหลังจากการโจมตีของกลุ่มผู้ก่อการร้ายซึ่งอ้างว่ามาจากปากีสถานในปี สองพันสิบเก้า และปี สองพันสิบหก นะครับซึ่งมันก็อาจจะเป็นไปได้นะครับคุณผู้ชมเพราะว่าทั้งสองประเทศนี้ก็เคยมีการสู้รบกันทางอากาศมาแล้วโดยกองทัพอากาศปากีสถานและกองทัพอากาศอินเดียเคยปะทะกันครั้งล่าสุดเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบเก้า ในเหตุการณ์ที่รู้จักกันในชื่อเหตุการณ์บาโลโกตและการดวลกันทางอากาศครั้งสำคัญในเขตแคชเมียร์ก็เกิดขึ้น สรุปลำดับเหตุการณ์สำคัญมีดังนี้ โดยเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบเก้า กลุ่มติดอาวุธ จี เอ็ม ซึ่งมีฐานปฏิบัติการอยู่ในปากีสถาน ได้ก่อเหตุระเบิดฆ่าตัวตาย ด้วยการโจมตีขบวนรถขนส่งของกองกำลังอินเดียในเขตแคชเมียร์ ทำให้ทหารของอินเดียนั้นเสียชีวิตกว่า สี่สิบ นาย ต่อมาในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบเก้า อินเดียได้ส่งเครื่องบินรบแบบมิราจ สองพัน เข้าไปทิ้งระเบิดในเขตบาลาโกตของปากีสถาน โดยอ้างว่าเป็นค่ายฝึกของกลุ่ม จี เอ็ม ซึ่งนี่เป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ที่เครื่องบินรบของอินเดียบินข้ามเขตเส้นควบคุม เข้าไปในเขตแดนของปากีสถาน หลังจากนั้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบเก้า ปากีสถานได้ตอบโต้ด้วยการส่งเครื่องบินรบเข้าไปโจมตีเป้าหมายในฝั่งของอินเดีย และเกิดการสู้รบกลางอากาศระหว่างเครื่องบินรบของทั้งสองฝ่าย ในครั้งนั้นอินเดียสูญเสียเครื่องบินรบแบบมิก ยี่สิบเอ็ด ไบซัน และนักบินของอินเดียก็ถูกจับกุมในปากีสถานก่อนจะถูกปล่อยตัวในอีกสองวันต่อมา เพื่อแสดงท่าทีสันติภาพของปากีสถานนะครับ ในครั้งนั้นปากีสถานอ้างว่าพวกเขาได้ใช้เครื่องบินรบแบบ เจ เอฟ สิบเจ็ด ทำการสอยเครื่องบินรบของอินเดีย แต่ต่อมาอินเดียก็ได้แสดงหลักฐานว่ามีขีปนาวุธแบบ เอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมแรมของปากีสถาน ยิงโจมตีเข้าใส่เครื่องบินรบของอินเดียครับซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นก็ถือว่าเป็นการปะทะกันทางอากาศครั้งใหญ่ที่สุดระหว่างอินเดียและปากีสถานในรอบหลายทศวรรษ และเป็นการแสดงศักยภาพทางอากาศของทั้งสองประเทศในสงครามทางอากาศยุคใหม่ครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปเปรียบเทียบแสนยานุภาพทางอากาศระหว่างกองทัพอากาศอินเดียและกองทัพอากาศปากีสถาน โดยเราจะเน้นไปที่จำนวนเครื่องบินรบหลัก เครื่องบินสนับสนุน โครงสร้างของกองทัพอากาศ และความสามารถทางด้านเทคโนโลยี แต่ว่าอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดมากนักนะครับสำหรับกองทัพอากาศอินเดีย เครื่องบินรบหลักของพวกเขาก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง ซู สามสิบ เอ็ม เค ไอ จำนวน สองร้อยเจ็ดสิบ ลำ อันนี้ถือว่าเป็นเครื่องบินรบหลักและมีความทันสมัยของกองทัพอากาศอินเดียนะครับ ส่วนอย่างที่สองก็คือเครื่องบินมิราจ สองพัน จำนวน ห้าสิบ ลำ อันนี้ทำภารกิจในการโจมตีทิ้งระเบิดและการครองน่านฟ้า ต่อมาก็จะเป็นเครื่องบินรบแบบมิก ยี่สิบเก้า จำนวน หกสิบ ลำ เครื่องบินรบแบบเทจาร์ที่ผลิตเองในประเทศจำนวน สี่สิบ ลำ เครื่องบินรบที่ทันสมัยอย่างดัสโซราฟาจำนวน สามสิบหก ลำ อันนี้เข้าประจำการแล้วโดยนำเข้าประจำการจากประเทศฝรั่งเศส และมีเครื่องบินโจมตีแบบมิก ยี่สิบเอ็ด ไบซันจำนวน ห้าสิบ ลำ ที่ modify โดยประเทศอิสราเอลนะครับ ส่วนเครื่องบินลำเลียงและสนับสนุนนั้น ก็จะมีเครื่องบินลำเลียงแบบ ซี สิบเจ็ด Globemaster เครื่องบิน อิล เจ็ดสิบหก เครื่องบิน ซี หนึ่งร้อยสามสิบ เจ Super Hercules และเครื่องบินเติมน้ำมันกลางอากาศแบบ อิล เจ็ดสิบแปด เครื่องบิน เอ แวค จำนวน เจ็ด ลำ ทั้งนี้กำลังพลทางอากาศของอินเดียมีราวๆ หนึ่งแสนสี่หมื่น นาย มีฐานทัพอากาศมากกว่า หกสิบ แห่งทั่วประเทศ ข้อได้เปรียบหลักๆของอินเดียก็คือ มีเครื่องบินรบที่หลากหลายและทันสมัย มีระบบเรดาร์ครอบคลุม บวกกับขีดความสามารถทางไซเบอร์ และมีโครงการพัฒนาอาวุธของตนเอง ยกตัวอย่างเช่นเครื่องบินรบแบบเทจาสและขีปนาวุธแบบบาร์มอสครับ ส่วนทางด้านกองทัพอากาศปากีสถาน เครื่องบินรบหลักของพวกเขาก็คือ เครื่องบินรบแบบ เจ เอฟ เจ็ด Thunder ซึ่งผลิตร่วมกับจีน มีราวๆ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลำ เครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก Fighting Falcon จากสหรัฐอเมริกา จำนวน เจ็ดสิบห้า ลำ เครื่องบินมิราจ สาม จำนวน หนึ่งร้อย ลำ เจ สิบ ซี จากจีน จำนวน ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ลำ เข้าประจำการในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ครับส่วนทางด้านเครื่องบินลำเลียงและสนับสนุน ปากีสถานใช้ ซี หนึ่งสามศูนย์ Hercules และเครื่องบินแบบ เอ แวค นั้นก็ใช้จากสวีเดนและจีนนะครับ ทั้งนี้ปากีสถานก็มีเรดาร์ลอยฟ้าจำนวน เจ็ด เครื่อง ส่วนทางอินเดียนั้นมี ห้า เครื่องนะครับ อันนี้แอดมินก็ขออภัยเนาะ ตอนแรกแอดมินบอกว่าอินเดียมี เจ็ด ลำนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วอินเดียมี ห้า ลำครับส่วนทางด้านกำลังพลเนี่ย ปากีสถานมีประมาณ เจ็ดหมื่น นาย มีฐานทัพอากาศ ยี่สิบ แห่งทั่วประเทศ ข้อได้เปรียบหลักของปากีสถานก็คือ พวกเขามีเครื่องบินรบแบบ เจ เอฟ สิบเจ็ด ที่มีต้นทุนต่ำ บำรุงรักษาง่าย มีเครื่องบินรบแบบ เอฟ สิบหก ที่มีขีดความสามารถสูงในการรบทางอากาศ และมียุทธวิธีการฝึกที่รวดเร็วว่องไว จากประสบการณ์เชิงลึกในการรบจริงครับสรุปก็คือ อินเดียมีความได้เปรียบด้านจำนวน และเทคโนโลยีขั้นสูง ขณะที่ปากีสถานมีความยืดหยุ่นสูง จากฝูงบินเบาที่มีความคล่องตัว ทั้งสองประเทศมีอาวุธนิวเคลียร์ และระบบป้องกันภัยอากาศที่น่าเกรงขาม ความขัดแย้งทางอากาศจึงเป็นเกมที่เสี่ยงและเปราะบางมาก ซึ่งแอดมินก็หวังว่าทั้งสองประเทศจะมีความยับยั้งชั่งใจในการทำสงครามทางอากาศครับ